ค่ะประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีของจีนเดินทางไปถึงรัสเซียเรียบร้อยแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะพอไปถึงเสร็จปุ๊บนี่นะคะก็ได้มีการหารือทวิภาคีในตอนแรกเนี่ยก็มีการหารือพูดคุยกับวลาดิเมียร์ปูติน
ค่ะ
ประธานาธิบดีของรัสเซียอย่างไม่เป็นทางการหลังจากนั้นก็ได้มีการรับประทานอาหารค่ำกันนะคะโดยประเด็นในการพูดคุยค่ะที่น่าจับตามีเรื่องหนึ่งตรงที่ว่าวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียได้มีถ้อยแถลง
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของความพยายามในการที่จะสร้างสันติภาพของจีนแล้วเขาก็ยกย่องในความพยายามนี้นี่อาจจะเป็นสัญญาณนะคะคุณผู้ชมในการที่จะหารือเรื่องของยุติสงครามในยูเครนก็เป็นไปได้ค่ะ
ค่ะ
สื่อของจีนค่ะมีการรายงานว่าในระหว่างการเยือนครั้งนี้เนี่ยสีจิ้นผิงเนี่ยนะคะก็จะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเชิงลึกกับผู้นำรัสเซียเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทวิภาคีประเด็นหลักๆก็จะมีทั้งระดับภูมิภาคแล้วก็ระดับนานาชาตินะคะแล้วก็การเยือนครั้งนี้นี่นะคะแม้ว่านานาชาติอาจจะมีความกังวลว่าการเยือนในครั้งนี้ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยจะเป็นการสนับสนุนรัสเซียเรื่องของสงครามในยูเครนหรือเปล่าแต่ว่าทั่วโลกอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นแบบนั้น
ค่ะ
น่าจะเป็นความพยายามในการที่จะสร้างสันติภาพมากกว่าเพราะว่าเมื่อวานนี้เราก็ได้พูดคุยกับดร.ปิติแล้วนะคะอาจารย์ก็บอกว่านโยบายที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศตอนที่ประชุมสองสภาในสมัยที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยขึ้นมาดำรงตำแหน่งวาระที่3เนี่ยนะคะเขาบอกชัดเจนเลย 5-6 ข้อเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างสันติภาพเกี่ยวกับบทบาทผู้ไกล่เกลี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทำให้ซาอุดิอาระเบียแล้วก็อิหร่านเนี่ยนะคะเขาคืนดีกันทางการทูตด้วยนะคะ
ค่ะ
การเยือนรัสเซียเมื่อวานนี้ค่ะ ประธานาธิบดีปูตินเนี่ยค่ะคุณผู้ชมได้มีการ พูดยกย่องนะคะประเทศจีนแล้วก็ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเรื่องของความยุติธรรมเนี่ยแล้วก็ผลักดันเสถียรภาพของทุกประเทศโดยไม่มีการแบ่งแยกซึ่งก่อนหน้านี้ปูตินก็ได้บอกสื่อของจีนด้วยว่านโยบายแข็งกร้าวของสหรัฐก็จะไม่มีทางทำให้จีนกับรัสเซียเนี่ยต้องอ่อนแอลงเด็ดขาดนะคะส่วนทางด้านของยูเครนแม้ว่าจะเน้นย้ำนะคะว่าจีนต้องเคารพอำนาจอธิปไตยและก็เขตแดนแต่ในส่วนตัวนั้นพวกเขากลับพยายามล็อบบี้ให้เกิดการพบปะกันหรือว่าโทรศัพท์พูดคุยกันระหว่างผู้นำจีนแล้วก็ยูเครนเพราะเกรงว่าถ้าหากปล่อยให้จีนเนี่ยไปหนุนรัสเซียด้านอาวุธจากปัจจุบันที่รวมกันแค่เทคโนโลยีแล้วก็การค้าเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะซึ่งต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วจีนเนี่ยบทบาทเขาก็วางบทบาทเป็นกลางได้ดีเพราะว่าก่อนที่จะไปเจอปูตินเนี่ยนะคะทางรัฐมนตรีต่างประเทศของทางจีนเนี่ยฉินกังก็ได้ต่อสายไปที่ผู้นำยูเครนด้วยเพื่อให้เกิดความสมดุลด้วยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้นักวิเคราะห์มองอย่างนี้บอกว่า มันคือผลประโยชน์จริงๆแหละกับการที่สีจิ้นผิงเดินทางไปที่รัสเซียนะคะ เป็นผลประโยชน์ของทางจีนล้วนๆที่ต้องการสร้างสัมพันธภาพอย่างมั่นคงกับรัสเซีย ซึ่งมีพรมแดนติดยาวกับจีนถึง 4,300 กิโลเมตร แล้วรัสเซียยังเป็นแหล่งน้ำมันแล้วก็เศรษฐกิจที่ใหญ่โตของจีนด้วย แล้วก็เป็นหุ้นส่วนในการคานอำนาจกับสหรัฐด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจับตาค่ะ เพราะว่าการประชุมนะคะของทั้งสองผู้นำเนี่ยนะคะก็จะมีขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้และวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผลที่อาจจะมีการแถลงร่วมกันเนี่ยมันจะมาสักประมาณพรุ่งนี้ตอนกลางคืนนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็คาดเดากันไป แต่สัญญาณอันหนึ่งที่อาจจะมีการพูดคุยเรื่องของยุติสงครามในยูเครนเพราะอะไร เพราะว่าทางปูตินก็มีถ้อยแถลงไงในการยกย่องทางจีนเรื่องของสันติภาพนะคะหรือว่าเรื่องของความพยายามให้เกิดความยุติธรรม ซึ่งตรงนี้เนี่ยคนก็มองว่านักวิเคราะห์ก็มองว่า หรือว่านี่จะเป็นสัญญาณในการที่จะยุติสงครามในยูเครนนะคะ
ค่ะจริงๆเมื่อคืนที่ผ่านมานี่ชอบโมเมนต์หนึ่งที่สื่อทั่วโลกรวมถึงสื่อจีนเองเขามีการแคปชั่นบนหัวข่าวกัน
ค่ะ ยังไงคะ
ว่าประธานาธิบดีสีเนี่ยไปถึงเจอประธานาธิบดีปูตินปุ๊บมีการเรียกกันว่าเป็น
ค่ะ
dear friend นะคะหรือว่าสื่อไทยแคปชั่นว่าเพื่อนรักเรียกกันแบบนี้โอ้ก็เป็นโมเมนต์ที่แอบน่ารักนิดนึง
อื ม <laughs> ถ้าเป็นแบบว่าคอมมิวนิสต์สมมุตินะก็เป็นสหายอย่างเงี้ยเหรอส่หายปูตินสหายสีจิ้นผิง
ใช ดูแล้วมันก็น่ารักไปอีกแบบนึงค่ะทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งเขาบอกว่า ก่อนที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะเดินทางไปเยือนรัสเซียเนี่ยมีการเขียนบทความเอาไว้หนึ่งบทความนะคะซึ่งเป็นบทความที่บ่งชี้ว่าตอนนี้จีนกำลังจะเตรียมจัดระเบียบโลกซึ่งต่อไปเนี่ยจีนมองว่าควรจะมีหลายขั้วอำนาจค่ะไม่ให้ชาติใดชาติหนึ่งเนี่ยมาจัดการจัดกติการะหว่างประเทศซึ่งก็เช่นเดียวกันกับทางประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินของรัสเซียที่มีการเขียนบทความแสดงความยินดีที่จีนจะเข้าไปมีบทบาทสำคัญในการแก้ปัญหาวิกฤตยูเครนเหมือนกันโดยทางหนังสือพิมพ์รัสซีสกายากาเซตาสำนักข่าวอาทีและสำนักข่าวเรียโนวอสติของรัสเซียก็มีการเผยแพร่บทความที่ลงนามโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะคะในหัวข้อว่าก้าวไปข้างหน้าเพื่อเปิดบทใหม่ของมิตรภาพความร่วมมือและการพัฒนาร่วมกันระหว่างจีนรัสเซียซึ่งเขียนขึ้นก่อนหน้าที่เขาจะเดินทางไปเยือนรัสเซียอย่างเป็นทางการค่ะบทความชิ้นนี้ก็ถือเป็นการกำหนดทิศทางการเดินทางเยือนรัสเซียของประธานาธิบดีสีเลยนะคะเพราะมันระบุว่ารัสเซียเนี่ยถือเป็นประเทศแรกเลยนะที่เขาเดินทางไปเยือนหลังจากที่ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีตั้งแต่เมื่อ10 ปีที่แล้วและในช่วงกว่า10 ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยเขาก็ระบุเหมือนกันว่าตัวเองเดินทางไปเยือนรัสเซียถึง8 ครั้งการไปทุกครั้งก็ตั้งความหวังเอาไว้สูงและกลับมาพร้อมกับความสำเร็จเป็นการเปิดบทใหม่สำหรับความสัมพันธ์จีนรัสเซียร่วมกับประธานาธิบดีปูตินเลยค่ะ
ค่ะซึ่งสำนักข่าวนี้นะคะก็มีการระบุนะคะว่าบทความของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยเหมือนกับเป็นการประกาศจุดยืนไม่ยอมให้ชาติใดชาติหนึ่งมาตั้งกติการะหว่างประเทศนะคะแล้วก็มีการอ้างความเปลี่ยนแปลงไปสู่โลกที่มีอำนาจหลายขั้วด้วยนะคะก็เป็นการพุ่งเป้าไปที่สหรัฐตรงๆเลยแหละเพราะว่าณตอนนี้ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็ยัง คงไม่ต้องการให้ใครมาเป็นเบอร์หนึ่งแทนที่เขามีการสกัดกั้นจีนอยู่หลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของไต้หวันนะคะ
ค่ะ
พอมีประเด็นอ่อนไหวไต้หวันสักนิดนึงเนี่ยสหรัฐเนี่ยจะพยายามพุ่งเป้ามาโดยตลอดเลยนะคะ
อืม
ซึ่งสหรัฐเนี่ยนะคะทั้งจีนทั้งรัสเซียเองเนี่ยก็มองว่าเป็นชาติที่ยั่วยุที่ทำให้เกิดสงครามในยูเครนนะคะ ทีนี้เนี่ยเรื่องของวิกฤตสงครามในยูเครนเนี่ยสหรัฐก็ได้มีการกล่าวหาจีนว่าให้ความช่วยเหลือแก่ทางรัสเซีย แล้วก็ไม่ยอมรับแผนสันติภาพ 12 ข้อของจีนด้วย ขณะที่สหรัฐกับพันธมิตรก็พยายามกดดันให้จีนประณามรัสเซียที่บุกยูเครน แต่สหรัฐก็ได้เข้าไปก้าวก่ายเรื่องไต้หวันที่จีนถือเป็นดินแดนอธิปไตยของตนนี่แหละค่ะ มันก็
ค่ะ
เขาเรียกว่ามาลุมมาตุ้มนะคะพลวันอลเวงกันไปแบบนี้
ใช่
ด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินค่ะ เมื่อสักครู่คุณมิ้นก็บอกไปแล้วว่ามีการเผยแพร่บทความเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะคะ ซึ่งก็สอดคล้องกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะ ในหัวข้อ Russia and China A Future Bond Partnership นะคะ เขาเขียนอย่างนี้ เขาบอกเลยบอกว่าเขาดีใจที่ได้คว้าโอกาสที่พูดคุยกับคนจีนที่เป็นมิตรเนี่ย dear friend หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ <laughs> ผ่านหนึ่งในสื่อระดับโลกที่ใหญ่แล้วก็ทรงอำนาจมากที่สุดนะคะ
ค่ะ
ก่อนการเยือนรัสเซียของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ซึ่งเหตุการณ์นี้ได้ตอกย้ำคุณลักษณะพิเศษของความเป็นหุ้นส่วน ระหว่างรัสเซียกับจีน ที่สร้างขึ้นจากความไว้วางใจซึ่งกันและกัน การเคารพในอำนาจอธิปไตย แล้วก็ผลประโยชน์ของกันและกันมาโดยตลอด ด้านผู้นำรัสเซียก็บอกว่าวิกฤตในยูเครนเนี่ยค่ะย้ำเลยบอกว่าถูกยั่วยุ แล้วก็ชักใยอย่างแข็งขันจากชาติตะวันตก ซึ่งนี่ไม่ใช่สิ่งเด่นชัดที่สุดเพียงอย่างเดียว แต่ยังแสดงถึงความปรารถนาที่จะรักษาอิทธิพลระหว่างประเทศ แล้วก็ระเบียบโลกขั้วเดี่ยว จากการที่นาโต้นะคะ มุ่งมั่นพยายามที่จะเข้าถึงกิจกรรมทั่วโลก แล้วก็พยายามจะเจาะเอเชียแปซิฟิก มีความพยายามอย่างต่อเนื่องที่จะแยกพื้นที่เอเชียออกเป็นเครือข่ายสโมสรเฉพาะกิจอะไรแบบนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขามองว่าพยายามที่จะจัดระเบียบโลกขั้วเดียว แต่ว่าทางจีนเนี่ยเขาก็มีบทความอย่างที่บอกไปว่าเขาอยากจะจัดที่ระเบียบโลกให้มีอำนาจหลายขั้วนะคะ
ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะโจมตีทางสหรัฐล่ะค่ะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยพอพูดถึงว่าพยายามเจาะเอเชียแปซิฟิกเนี่ยค่ะก็ได้มีการเพิ่งจัดเลยนะ ข้อตกลงออคัสใช่ไหมคะ ระหว่างสหรัฐเนาะระหว่างออสเตรเลีย แล้วก็อังกฤษในพื้นที่นี้ด้วยนะคะ
แล้วก็อังกฤษใช่ค่ะ